กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร3ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ การก่อกบฏนะครับวากเนอร์ในรัสเซียนะครับก็ทำให้หลายชาติเนี่ยนะครับนะจับตาดูอยู่นะครับและรวมถึงชาติในยุโรปด้วยนะครับว่าเอ๊ะนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อ นายปีโกซินนี่นะครับนะได้ถูกเนรเทศนะไปเบลารุสนะครับก็ได้สร้างความวิตกกังวลนะครับให้กับชาติในเนโต้นะครับมาดูข่าวชิ้นนี้กันนะครับชาติเนโต้เนี่ยกลัวหัวหน้าวากเนอร์นะครับเนรเทศไปเบลารุสนะครับเยอรมันจะประจำการทหารในลิทัวเนียเพิ่ม 4,000 นายนะครับ เขาบอกว่าการเนรเทศของหัวหน้าวากเนอร์นะครับทำให้ชาติเนโต้เนี่ยตื่นตัวนะครับโดยลิทัวเนียนะครับได้เร่งเร้าให้เนโต้นะครับเสริมนะความแข็งแกร่งนะทางปีกตะวันออกนะครับ โดยทางเยอรมันนะครับพร้อมที่จะประจำการทหารนะครับ 4,000 นายในลิทัวเนีย การเนรเทศนะครับของหัวหน้าวากเนอร์ PMC ไปที่เบลารุสนะครับนะภายหลังที่ก่อการปฏิวัตินะในรัสเซียนะได้ทำให้ชาติเนโต้นะครับอยู่บนความตื่นตัวนะครับ ชาติเนโต้เยอรมันนะครับในขณะนี้เนี่ยได้ตกลงนะครับที่นะจะคงนะ1กองพลนะครับถาวรเนี่ยอยู่ในลิทัวเนีย สิ่งนี้นะครับภายหลังจากที่ทางลิทัวเนียนะได้เร่งเร้านะเนโต้ให้เสริมทัพนะเพิ่มความเข้มแข็งนะทางปีกตะวันออกนะครับของพวกเขาท่ามกลางนะความวุ่นวายในรัสเซีย เยอรมันนะครับในขณะนี้เนี่ยจะประจำทหารนะครับเพิ่มขึ้นอีก 4,000 นายนะครับในลิทัวเนีย โดยนายบอริสนะครับ พิทอเรียสนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับกลาโหมเยอรมันนะครับได้กล่าวว่าแม่นยำแล้วนะครับที่ทางเยอรมันเนี่ยพร้อมที่จะนะประจำ1กองพลที่เข้มแข็งนะครับในลิทัวเนียให้เป็นการถาวรจะเตรียมโครงสร้างพื้นฐานนะให้ อย่างเพียงพอตัวอย่างเช่นนะครับค่ายทหารโครงสร้างพื้นฐานทางการฝึกซ้อมคลังกระสุนที่จะได้ถูกมอบให้และความมั่นคงแน่นอนที่สุดนะครับยังคงความยืดหยุ่นที่จำเป็นตามการวางแผนของเนโต้ซึ่งสิ่งนี้นะสำคัญมากด้วย ทำไมนะครับการเนรเทศไปเบลารุสนะครับของปิโกซินเนี่ยจึงสร้างความกังวลนะครับกับทางลิทัวเนีย ลิทัวเนียนะครับเป็นรัฐในบอลติกนะที่มีขอบเขตนะชายแดนแบ่งปันนะครับกับทางรัสเซียและพันธมิตรนะครับของพวกเขาก็คือเบลารุส ตามรายงานต่างๆนั้นนะครับประธานาธิบดีเบลารุสเนี่ยนะกำลังจัดวางกำลังนะครับทางการทหารอย่างจริงจัง ในข้อเสนอนะด้วยการตกลงกันให้เป็นที่พักอาศัยของหัวหน้าวากเนอร์นะครับและคนของพวกเขา เบลารุสนะครับยังเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับจากที่ซึ่งรัสเซียเนี่ยอาจจะสามารถโจมตีเคียฟนะครับได้ในท่ามกลางสงครามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่านะการก่อกบฏวากเนอร์ในรัสเซียเนี่ยนะครับแล้วเมื่อมีการเนรเทศนะครับนายปิโกชินเนี่ยไปเบลารุสนะฮะตำแหน่งของเบลารุสเนี่ยนะทำให้นะชาติในเนโต้เนี่ยอย่างเยอรมันลิทัวเนียเนี่ยกังวลนะครับว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรหรือเปล่านะนายปิโกซินเนี่ยนะจะไปทำอะไรที่เบลารุสหรือเปล่าอาจจะโจมตีเคียฟนะจากเบลารุสซึ่งมันใกล้มากหรือโจมตีลิทัวเนียอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจึงมีการประจำการทหารมากขึ้นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ